เป็นบุญ กฐินสามัคคี อุทิศ ส่วนกุศลให้แก่นายณัฐพลศรีเสมอ หรือว่าคุณพีวิน เจ้าภาพใหญ่หัวใจหลักของเฮานั่นก็คือพระ มหาเอกรัตน์ แล้วก็คุณแม่สมปองคุณพ่อสนั่นสายสุด คุณแม่วันเพ็ญเกตงามแม่นบ่ แม่วันเพ็ญเกตงามแม่สเนศรีเสมอ คุณแม่จารุวรรณศรีเสมอนางสาวเปิ้นสิริศรีเสมอ หลักกนายสุรศักดิ์บุญโฮมนี่คือญาติพี่น้อง เพิ่นมาห่วมบุญห่วมงานอันนี้แม่นเจ้าภาพศรัทธาทานสั่งก่อกองบุญสละทุนสินทรัพย์ออกท่านการข่าหวังอนาคตาผุนไพ่รุ่นศาสตร์ใหม่ถือตามหลักท่านไม่เจตนาว่าแล้วใจตั้งว่าต่อท่านแสดงว่าพวกท่านบำรุงศาสนาพุทธอีกประการที่สองคือทำบุญอุทิศฝากท่อละนี่ไว้ส่งผลบุญไปให้ผู้เล่าไตเผยแผ่อีแม่เอ้ยจิตตั้งเวอันพิเศษจอมลูปะคุณท่านผู้ล่วงไปจักสิได้หือบ่ได้บังอาจกังขาเส้นบิดามารดาลูกเมียของเจ้าของที่เฮาทำขึ้นไม่ทานนอหาทาน โตอย่างท่านมือนี่พระสงฆ์เจ้ารับไปจักสิได้หือบ่ได้ จักสิทุกข์หือสุขอันว่าคนกับผีบ่อาจเห็นกันได้ตายแล้วไฟเผาถิ่มกองฟ้อนนอถอนทุนจักวิญญาณเพิ่นพุ่นสิไปลีแม่นอยู่ ใส สาธุเด้อท่องเป็นขอวอนทานตุลาการเจ้าหน้าที่ มีบ่นอ ให้เปิดอ่านในบัญชี มีบ่นอคนซื่อนี่ นายณัฐพลศรีเสมอเด้อมีบ่นอคนซื่อนี่ คันมี แล้ว ให้ ปล่อยมา คันมี แล้วให้ปล่อยมาเออ เออ น้อม วิญญาณไปอยู่ส่งเขตถิ่นทางใดให้เจ้ามาไว้ไว้ด่วนนานอย่ารอซาขั้นได้ยินเสียงขาท้องเป็นล่ำจำมาแน่อยู่น้ำโคกอยู่น้ำแก่อยู่ใต้ถุนตะลังเราอย่ารอเฝ้าแม่นอยู่นั่นหือเจ้าอยู่ฝากบ้านขอบแค่แก่สวนหือเจ้าไปติดหวันพอจาโยมพี่บ้านเจ้ามีนายคุ้มมาเฝ้าหือเขาบ่ท่านปล่อยโยมพี่บ้านใหญ่หน่อยบ่ท่านใดเจ้าปล่อยมา คืดแน่เด้อคืดต่อน้ำหอยนาสิเขินขาดแรงอายให้เจ้ามาไว้ไว้ อย่าอยู่นานลายนาพอศรัทธาเพิ่นได้หามาให้แม่สมปองเพิ่นได้หามาให้จัดการนำทรงยินเสียงเอิญให้เจ้าแล่นความทงขั้นตกหลุมเจ้าอย่าลมคมหัวเจ้าอย่าเซกองบุญแนนเอ เลศาสตร์เสือนอมอนหมุนสละทุนทำทานไก่กองนาวันนี้ มีทางบริการพร้อมหอมหวนส่วนดื่มเจ้าอย่าลืมหยาดน้ำลงพื้นเจ้าแผ่นไตท่อละนี่เพิ่นสิได้ลาบทราบคือทำบุญแนวว่าคนกับผีบ่อาจเห็นกันได้ ตายไปแล้วจักสิได้หือบ่ได้จักว่าทุกข์หือสุข สิแม่นไปแล้วสิแม่นเล่าสิมีสุขอยู่ดีเนาะบ่เห็นผู้ใดขึ้นมาจากคนแม่ไปล่ะแม่ เออ การทำบุญ สีลังซึ่งศีลทานังซึ่งทานมือนี่บุญยังบุญกฐินสามัคคีลืมหมดละละก่อนล่ำก่อนกฐินกะดีมันบ่ได้ทองมันบ่ได้ใส่หลายกะได้เนาะเออบานิญาติพี่น้องเพิ่นสั่งก่อกองบุญมือนี่เพิ่นอย่างหูว่าบาปเป็นตัวจังใดเพิ่นเสือว่าบาปมีเพิ่นเสือว่าบุญมีสวรรค์อยู่ใสสวรรค์อยู่ในอกหน้าโลกอยู่ใสหน้าโลกอยู่ในใจบาปเป็นตัวจังใดบุญเป็นตัวจังใดบางคนก็ว่าบาปเป็นทุนบุญนี่เป็นกำไรบางคนก็ว่าตัวบุญนั้นหัวดำก้นการส่วนว่าตัวบาปนั้นหัวโลนนมเหลืองคนทำสัวนี่ล่ะคือตัวบาปให้คิดทราบไว้ถอนจริงแท้แน่นอนตัวบุญนั้นฟังฉันสีกาวตัวเขาขาวสะอาดเจียงเขาจังเอิญว่าบุญว่าเป็นสิ่งประเสริฐยิ่งสามารถอำนวยผลเป็นความสุขของคนผู้เพิ่นทำบุญไว้ผู้ใดทำผู้ใดใดบ่ฮ้อนเป็นของผู้อื่นเปรียบคือเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มทองเขาผุนผู้บ่กินการท่านคือการให้หมายถึงทั้งสละทั้งผู้รับผู้ให้มีใจข่าวคองให้มันใสมองมองพ่อปันแหวนและแก้วใสเหลื่อมอยู่มือเพิ่นว่าท่านก้นได้เป็นเศรษฐีท่านโยนี่ได้เป็นแม่พระเจ้าท่านเด้งท่านเดาจังได้ขึ้นสวรรค์พนาเพิ่นว่าท่านท่านนี้มีมาตั้งแต่ก่อนแต่พระเวสสันดรยังได้ท่านลูกแก้วทั้งผมพเมียท่านส่งเสือทุกสิ่งของท่านท่านข้าวสารหรือเงินแม่นท่านทั้งนั้นท่านเบิดแล้วสิกินยังผัดสิว่าค่อยแต่กินสัตว์นาผู้เด้อป้าจือเอาผู้เด้อป้าจือเอา อันนี้นี่ข้าเบาตอนนี้เอาละนอนลุงจุงก้อนลำเลียนปันตุมจริงกระเทิงอาลามาเทิงหลอกกระเทิงอาลามาเทิงหลักกระเทิงอาลามาเทิงสิงลิงดูยามยังไปเฮาไปสองคนเฮาไปเดินเฮาเดินมาสามคนเฮาเดินไปนำกันเที่ยวไพ่พงใหม่อย่ามาได้ใส่ก็ไม่เสือกวางเป็นกันสักอารันมากไม่มีอยู่ดำโอ้ยนานนาม อานี่บาดนี้พ่อเข้าแล้วเดินดงชมดานสมพันล้านเลียบใจใสหวยหอมผู้ผู้ดูทินด่านเลียบลำน้ำพาตาหานางมองนางมองสองทางเดินใหญ่ว่าใส่ลมต้องตีผู้ดังบูดูก่อนนั้นละมาดูก่อนนี่ตามใต้ตาตนมุตนมุตนมุตนละตั้งตนมุตนตั้งตนตีนตั้งหางพากาแก้มนกเจ้ากินพ้นใหม่ไก่เมืองบ้านกันด่านใหญ่ยังออกจากกันละว่าชมดอกแต่ว่าคือเขาเกาหลังหยุดโยอย่ามาฟังเบิ่งฝูงสัตว์มันกัดกินพันลามูกาแก้มเอียงมีเสียละมาน้องนั่งน้องเขาคืนเห็นคนไปกันนี่แม่นแตกปืนยืนจ้องเบิ่งมันสัตว์มนบ่อาจอ่านทานไว้มันหากินในไผ่ป่าพงในส่งอยู่ทั้งเทิงนั้นมีเกลือแก้มบางมีลิงข้างเต่าตนเต้นไล่กันโศกสันพันภาคจรไพโศกสันพันภาคจรไพเข้าไก่สู่ส้มดูสัตว์ไปเห็นแต่นกจอกฟ้าบินเกยคู่กันออกจากขันนั้นดุงเดินไปเห็นแต่ห้อยสิงใส่ดงน้ำบาแก้วเอาห้อยสันผอมสีโอน้องพีเสียงสันในโอทองขันตนแต่ว่าสั่งค้อนวอนวอนห้องเสียงทรงในดงว่ามาเสียงอันนงดุงน้ำเอาไอ้ไก่ไปนาหาก่อนมาต่อเอาทอนอหันนี้ฟังบันไม่ไปโอ้ยนันนาเซินเด้ออาจารย์นักดนตรีเฮ้าบานนี้ เศร้าเมื่อยไปเนาะ โอ้ย